กราบสวัสดีงามจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อสุขุทุกคนมิ้นน้อยอร่อยดีมื้อนี้กลับมาแล้วจ้า พามากินหอย ดีจ้าแซ่บๆหอยแครงนะคะหอยแครง กับแกล้มนะคะกับแกล้ม เมนูกับแกล้มนะคะนี่นะ มื้อนี้ไปเลาะมาเมื่อย ผักไอ้พี่น้องไปลงรอฝ่ารอฝน มาเลือกจ้ากินข้าว หอยแครง พายุเขาก็ไม่ได้ล่ะรอบดึกรอบดึก รอบดึกนะจ๊ะ อยากโซ่เด้ ผมมีหมูกินนี่นะว่าแม่นยังดอกอยากโซ่หมูให้หิว ให้หมูหิวน้ำซื้อแหละ โอเค ไปเรื่อยผู้ใดหิว ผู้ใดกินหอย แบบนี้ เด้อไปหิวเขา เมื่อแห้งมาเนี่ย รอบมาเบิดมือ ไม่ได้ไปว่าไรไงพี่น้อง <laughs> จะแตกอย่างเดียว กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว ปีใหม่ผู้ใดมาเที่ยวหัวหินกะมาเลยจ้ะเนาะ กินผักหลายๆก่อนนอน แซ่บดี มาเด้อจ้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล หิวข้าวก็มาเด้อ เสียงกบฮ้องพร้อมนี่นำมื้อนี้ เลิศ กินอ่างคนซ้ำเหลือจ้ะ มาหาพ่อกันมา มื้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้มิ้นน้อยอร่อยดีด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า